สวัสดีค่ะ คุณครูน้ำฝนเองนะคะ EP นี้นะคะ จะมาสอนนะคะ อีกหนึ่งวิธีในการแคปหน้าจอบันทึกหน้าจอของโน้ตบุ๊กหรือว่า PC นะคะ เพราะว่ามีหลายๆคนนะคะ inbox เข้ามาบอกว่าคุณครูน้ำฝนคะในการที่แคปภาพไปแล้วเนี่ยหายังไงก็หาไม่เจอค่ะคำว่า screenshot หรือว่าคำว่า ภาพบันทึกภาพหรืออะไรที่เกี่ยวกับการแคปหน้าจอคือหาไม่เจอเลยค่ะ ไม่แน่ใจว่าเขาใช้ไฟล์ว่าชื่อไฟล์ว่าอะไรนะคะ ชื่อโฟลเดอร์ว่าอะไร คือหายังไงก็หาไม่เจอ มีวิธีการหาภาพหรือเปล่าคะว่าจะหา ได้ยังไงนะคะ ก็เลยมาทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะคะ ก็คือ อีกหนึ่งทางเลือกนะคะในการแคปหน้าจอนะคะ แล้วก็หาภาพเจอแน่นอนนะคะ ไปเหมือนเดิมเลยค่ะ ไปที่นี่นะคะ Windows แล้วก็ Screenshot ตัวนี้เหมือนเดิมนะคะทุกคน เดี๋ยวนะคุณครูน้ำฝนขออนุญาต วันนี้ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา ขออนุญาตนะคะแป๊บนึง เอ้า ปัญหานิดนึงนะคะ ปึ๊บ นี่นะคะ กดค้างไว้ นะคะ เหมือนเดิมค่ะ 1 2 3 ปึ๊บ 1 2 3 ปึ๊บ หน้าจอเราจะเป็น มืดนะคะผึบไปครั้งหนึ่งเหมือนเดิมค่ะทำเหมือนเดิมวิธีการเหมือนเดิมนะคะ แต่เพียงแต่ว่าเรานะคะจะส่งภาพนี้นะคะ ไปยังแชทการสนทนาของเรากับเพื่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบนแอปพลิเคชัน LINE หรือว่าจะเป็นบน Messenger ต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการส่งกันนะคะ หลังจากที่เราแคปหน้าจอตามที่คุณครูน้ำฝนได้ สอนไปแล้วนะคะ ก็เปิดไปที่หน้าแชทของเราเลยค่ะ <coughs> แล้วก็ทำการเลือกแชทเพื่อนที่เราต้องการจะส่งไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้ทุกคนกด คลิกเมาส์ด้านขวาค่ะ แล้วก็กดคำว่าวาง หรือว่าจะกด Ctrl วางก็ได้นะคะ เหมือนกัน แล้วก็ทำการ Enter ส่งเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูภาพที่เราส่งกันนะคะ นี่เลยค่ะทุกคนก็จะได้ภาพที่เราแคปหน้าจอมานะคะ ส่งให้เพื่อนของเรานะคะ แต่ว่าข้อจำกัดของเขาเนี่ยก็จะแตกต่างกับการที่เรา สกรีนนะคะแคป screenshot นะคะ แต่ว่าภาพนี้นะคะจะอยู่ในเครื่องของเราอยู่แล้ว แต่เราไม่ทราบเฉยๆเนาะว่าโฟลเดอร์นั้นชื่อว่าอะไร แต่ว่าภาพนี้นะคะ จะต้องแคปหน้าจอหรือว่าบันทึกหน้าจอในขณะที่เราต้องการใช้ภาพก็คือแคปแล้วก็ส่งเลยแคปแล้วก็ส่งเลยนะคะ ไม่สามารถค้างไว้ไม่สามารถเก็บไว้ได้นาน ถ้าสมมติว่าเราแคปแล้วเราไม่ส่งนะคะ เราแคปภาพอื่นนะคะเราก็จะได้ภาพล่าสุดในการแคปนะคะ ค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูน้ำฝนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ